พาลูกสาวมา มาช๊อปปิ้ง สองทุ่ม
สภาพเนี่ย
เนี่ย สองทุ่ม เวลาสองทุ่มนะคะ สองทุ่มก็เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ จะเงียบๆหน่อยนะ ถามมีคนเดินไหม มันก็มีคนเดินนั่นแหละ อากาศจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ไปได้อะไรมาใช่ไหม ไปซื้อแบบ ไปซื้อของ ไปซื้อแบบ เอ่อ พอดีน้าส่ง ส่ง ส่งของลดราคามาให้นะ ก็เลย ก็เลยมา เอานะจ๊ะ นี่ เอารถมาใส่เลย อุ๊ย ตายละ ได้ส้มหลายกิโลอยู่ กิโลละสิบพีนะ มันลดราคาเนาะ เลือกเอาที่แบบว่ามัน มันแบบ มันสวยๆ เออ ได้มาหลายอยู่ เพราะว่าที่บ้านกินส้มดี
แวะไหม
ไม่ ไม่แวะ อันนี้ก็จะแวะตลอดเลย โอ้ คือถ้าไม่ออกจากบ้านมันก็ไอ้นี่เนาะ มันเหมือนมันเบื่อเบื่อน่ะ คือต้องออกบ้างเนาะ นี่นะ
อ๋อ
พาการ์ตูนออกบ้านนะคะ ตุนนี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูได้ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศในเมืองตอน ตอนกลางคืนนะคะ สองทุ่มครึ่งนะทุกคน เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออ สองทุ่มครึ่ง ตอนแรกอะ ตอนแรกอะว่าจะ ว่าจะไม่มาเนาะ สรุปแล้ว เอ่อ สามีบอก ไป ไปเอานะ พอน้าส่ง พอน้าส่งรูปไปให้ อุ้ยส้มถูกว่ะ ไปเอา ไปเอา เลยวิ่งมาเอา ว่าจะไม่ออกแล้ว เพราะว่ามันดึกแล้วไง กลัวแบบอันตรายไง มาอันตรายก็เลย ก็เลย ก็เลยต้องออก เออ ถ้าอยู่คนเดียวคงจะไม่ออกหรอก เนี่ยลูกมาด้วยเนาะ ก็มีคนเดินบ้างนะ ถามน่ากลัวไหมกลางคืนก็น่ากลัวอยู่ แต่ว่าก็ระมัดระวังเอานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกลับหลังกล้องให้ดูเนาะ เป็นไง เงียบสงัด แต่ก็ยังมีคนเดินอยู่คนที่แบบว่า เขาไปดื่มเขาไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ร้านนี้ลดราคานะ ปิดหมดแล้ว ปิดหมดแล้วนะคะ เอ้า ทำไมร้านนี้ยังไม่ปิดวะ ปิดแล้ว เป็นไง ฝนตกทั้งวัน เออ ฝนก็เพิ่งจะมาหยุดเนาะ บรรยากาศกลางคืน นะคะ ถามว่ามันหนาวมากไหม มันไม่หนาวหรอกวันเนี้ย วันนี้ วันนี้มันไม่หนาวนะคะทุกคน มันไม่หนาวแต่ว่า ใส่มาเผื่อ นะคะ ใส่มาเผื่อกันกันไว้ ใส่มาเผื่อเป็นไง ใส่มากันเอาไว้เฉยๆเนาะ ก่อนนี่นะคะ เอาไว้ชมประมาณนี้นะคะ เอาลูกตูนไปยืนตรงนั้นแม่ถ่ายรูปให้ เอามาถ่ายกับแม่ก็ได้มา เซลฟี่กับแม่ ไหนล่ะ
โอ้
นะ อืม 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 ให้ถ่ายรูปก็ไม่ยอมถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาอ้วง เขาอ้วง เขาบอก เขาไม่อยากให้คนเห็นตอนที่เขาอ้วง <sighs> โห ไฟ เดินตามไฟ ไฟปีใหม่ ไฟคริสต์มาสนะคะ สวยอยู่ กลางคืน กลางคืน พรุ่งนี้อากาศดี พรุ่งนี้ก็จะออกมาเดินนะคะ วันนี้มีโอกาสก็ มาถ่ายเมืองเล็กๆให้ชมนะคะทุกคนก็ ยังไงก็ฝากติดตามกิ๊กด้วยนะคะ สองคนแม่ลูกนะคะ จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ